สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อกลางดึกของวันที่ 21 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จราจรได้ตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์บนถนนรามอินทราขาออก ช่วงทางลงด่วนวัชรพล แขวงท่าแล้ง เขตบางเขน กรุงเทพ พบรถยนต์ต้องสงสัยมีอาการมึนเมา จึงเรียกให้หยุดตรวจ เพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผ่านทางลมหายใจ เบื้องต้นพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ 235 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จึงเชิญผู้ขับขี่ออกจากรถตรวจสอบชื่อคือนายเรืองฤทธิ์หรือต่อ ดารานักแสดงชื่อดัง รับบทตัวร้ายในละครช่องดัง เจ้าหน้าที่จึงลงบันทึกผลตรวจวัดไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่ถูกควบคุมตัวมาพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขน มีรายงานว่านายเรืองฤทธิ์ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจ โดยปฏิเสธที่จะลงลายมือชื่อรับทราบข้อกล่าวหา บันทึกจับกุม และใบตรวจวัดแอลกอฮอล์ พนักงานสอบสวนจึงพยายามอธิบายถึงข้อกฎหมาย ก่อนที่นายเรืองฤทธิ์จะสงบสติอารมณ์ และยินยอมลงลายมือชื่อในบันทึกจับกุม โดยใช้เงินสดประกันตัว 20,000 บาท ปล่อยตัวชั่วคราว ก่อนประสานญาติมารับตัวกลับบ้าน นายเรืองฤทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังถูกปล่อยตัวว่าไม่ได้โวยวายกับตำรวจ แต่เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันเล็กน้อย ยอมรับว่าดื่มสุราในงานเลี้ยงสังสรรค์แห่งหนึ่ง ระหว่างขับรถกลับบ้าน และรับสารภาพว่ากระทำผิดจริง ยินยอมให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา และให้ปล่อยตัวชั่วคราว พร้อมนัดหมายเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ เพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลมีนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอเคแบบเราก็แบบคุยกับพี่พี่ก็อธิบายให้ว่าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะคุณจะประกันหรือคุณจะแย้งหรืออะไรเงี้ยเราก็บอก ผมก็แบบผมก็ยอมรับดีกว่า ก็จบแค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย
ได้ครับพี่ได้
ก็เหมือนคุณอ่ะสมมติคุณไปดื่มคุณเกินมาหน่อยนึงคุณตรวจคุณเจอคุณทำไง
ก็ต้องยอม
ก็ต้องยอมเราก็ยอมรับเราผิดนะเราไม่ได้แต่เราไม่ได้ขับรถไปชนคนตายเราไม่ได้แบบแบนสะพานเราไม่ได้ไปทุบตีใคร โอ้โหแต่คุณเร็วมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับมีอะไรรู้บอกกัน
พี่มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เมื่อกี้เห็นบอกจะออกหนุ่มกรรชัยโหนกระแสอยู่
โอ้ยพี่หนุ่มเฉยไม่มีอะไรบ้า
อ่า ครับ
มากันทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเรื่องปกติไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เห็นบอกไม่ยอมรับด้วยไหมครับ
รับสารภาพยัง
อ่า
ก็ปกติเราผิดเราก็ยอมรับถูกไหมล่ะเราไม่มีอะไรนี่ถูกไหมล่ะเราบอกโอ้ยไม่มีอะไรนี่มาอะไรกันขนาดนี้
ก็เสียค่าประกันเสียค่า
ก็ปกติเรื่องปกติของคนที่แบบทำผิดกฎหมายก็ปกติถูกไหมเราไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่เห็นทางพี่ยืนยันว่าจะถ่ายรูปตำรวจให้พี่หนุ่มกรรชัยนะครับ
ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีว่าไม่มี
อ่าครับมีไม่มีพี่พูดเลยครับพี่
ไม่มีผมไม่ได้ถ่ายรูปอะไรพี่หนุ่มกรรชัยอะไรเลยไม่มี
อ่า เห็น เขาตัวมาส่งที่โรงพักเนี่ยพี่โวยวายเขาได้ยินหมดเลยครับ
ไม่ได้โวยวายเลยสักคำหนึ่งเลยถามพวกพี่เขาดีผมไม่ไป
อ่า
เดี๋ยวถามตำรวจได้พี่เบนผมโวยวายผมไม่โวยวายเลยนะเห็นไหม <laughs> ตำรวจผมไม่โวยวายอะไรเลย
ไปดื่มที่ไหนมาครับพี่
ไม่ได้ไปดื่มผมอยู่แถวบ้านผมเองครับมันไม่เกี่ยวกับดื่มไม่ดื่มนะครับแต่มันเกี่ยวกับการที่แบบเราอยู่ใกล้หรือใกล้เราทำถูกกฎหมายหรืออะไรเงี้ยมันเราต้องดูแล
อ่า
ตัวเราเองให้มันดีที่สุดถูกไหมฮะไม่เกี่ยวกับการที่เราจะแบบดื่มไม่ดื่มเราขับรถแบบไปไล่ชนชาวบ้านเราไปหาเรื่องชาวบ้านก็ไม่เกี่ยวนะฮะแต่เราต้องดูแลตัวเองให้มันอยู่ใน ครอบคลุมในตัวเองให้เพื่อให้มันแบบว่าเราตั้งสติดีเราจะกินมากกินน้อยหรือแล้วแต่พวกคุณก็อาจจะกินอาจจะไปสังสรรค์บ้างแต่บางทีมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเคารพกฎหมายของจราจรให้มันดีที่สุดถูกไหมฮะ มันไม่ได้ผิดหรอกถูกไหมฮะเราก็ทำตามกฎหมายโอ้มากันขนาดนี้เลยงงเลยมาทำไมเนี่ย
มีแจ้งมันแบบพี่เห็นบอกว่า
ใครแจ้งมา
ก็มีเนี่ยแหละสายแจ้งไปบอกว่าผมประจำอยู่แถวนี้อยู่แล้วงานอาชญากรรม
อ๋อเหรอ
เออข่าวอาชญากรรมแล้วก็เห็นว่า
ว้าไม่มีอะไรเลย
พี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเห็นบอกว่าตำรวจเรียกรับเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
ไม่ได้รับเงินก็ตามกฎหมายปกติไม่มีอะไรเลยครับมันก็
เรียก
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ